สวัสดีครับผมเซลเบนซ์จาก rdd car center นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเบนซ์ก็จะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับมารับชม เจ้ากระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับหรือชื่อเต็มๆก็คือ Toyota Hilux Revo Double Cab 2.4 EP Runner นั่นเองนะครับ เป็นปี 2019 นะครับเขาจะมาในโฉมหน้าหล่อนะครับเนี่ยที่เรียกกันทั่วๆไปนะครับเขาจะเรียกว่าโฉมหน้าหล่อ นะเป็นรถปี 2019 แท้เลยนะครับคุณลูกค้า รถสวยงามมากๆนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับล็อตนี้ยังว่างอยู่ 3 คันนะ ก็จะมีคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 34,000 กิโลเมตรนะครับถัดมานะครับ 70,000 กว่ากิโลนะครับแล้วก็คันสุดท้ายนะเบนซ์ไม่ได้พาชมนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 110,000 กิโลเมตรนะครับทั้ง 3 คันนี้นะครับราคาจำหน่ายเท่ากันเลยอยู่ที่ 549,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคานี้นะครับลูกค้าซื้อสดที่เบนซ์ไม่เก็บ VAT นะจ่ายราคานี้เลยนะครับมีค่าจัดโอนเพิ่มเติมนะครับอยู่ที่ 2,700 บาทนะครับ ส่วนลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับที่เบนซ์เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนนานสูงสุดได้ถึง 84 งวดนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับผม เป็นไงนะครับใครที่กำลังมองหา4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเบนซ์พาชมนะ ก็ส่วนแรกเดี๋ยวเบนซ์พาคุณลูกค้าดูรอบๆคันก่อนนะนี่โฉมหน้าหล่อนะครับหล่อจริงๆนะครับ สีบรอนซ์เงินด้วยนะครับสีนี้ต้องบอกว่าดูแลรักษา ทำความสะอาดง่ายมากๆนะครับ นี่ ก่อนที่คุณลูกค้าจะ รับรถยนต์ไปนะครับที่เบนซ์ เดี๋ยวเบนซ์ทำการปรับสภาพให้ก่อนนะ ปรับสภาพ นะครับแล้วก็ ล้างสปาภายนอกภายในนะครับแล้วก็ทำการลอกสติกเกอร์ให้นะคุณลูกค้าเอาไปใช้งานนะครับเอาไปใช้ต่อได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ เดี๋ยวสติกเกอร์ลอกให้นะครับผมแล้วก็มันจะมีพวกรอยการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวเบนซ์จัดการดูแลให้นะครับ โอเคในส่วนของ <coughs> ด้านหลังคุณลูกค้าจะเห็นนะครับว่ามันมีการบุบที่กันชนหลังนะ ในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเบนซ์ทำการเปลี่ยนของใหม่ให้เลยนะไม่มีการซ่อมนะครับเปลี่ยนของใหม่ให้เลย รับรองว่าสวยแน่นอนนะครับ โอเค <coughs> เดี๋ยวไหนๆมาด้านหลังแล้วนะครับเดี๋ยวเบนซ์พาชมในตัว liner เลยดีกว่า นะครับในส่วนของ liner ตัวนี้นะครับเขาจะติดตั้งแม็ก liner ของแท้โตโยต้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเขาก็จะมีการติดตั้งในส่วนของถังดับเพลิงเพิ่มเติมเข้ามานะครับเพราะว่าเขาเป็นรถที่ใช้วิ่งในสนามบินนะ อันนี้คุณลูกค้าจะติดไปงี้ก็เลยก็ได้นะครับหรือถ้าให้เบนซ์แกะออกเดี๋ยวเบนซ์จัดการให้ นะครับเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันแกะยังไงเนาะ นะครับ โอเค นะครับ มาดูในส่วนของช่วงล่างกันเลยดีกว่านะ ช่วงล่างนะครับตัวนี้ดำๆเลยนะครับคุณลูกค้านี่ช่วงล่างเดิมๆดำๆท่อสวยๆอย่างนี้เลย นะครับท่อสวยๆเลยแล้วก็ในส่วนของยางอะไหล่นะครับ มีมาแล้วนะครับติดตั้งมายังไม่ได้ใช้งาน นะครับ สวยงาม มาดูตัวกระบะท้ายนิดนึงนะนี่ รอยอาร์คนะครับเดิมๆเลยนะสวยงามมากๆนะ นี่ปั๊มต่างๆนะครับอยู่เดิมครบนะนี่ ท้ายสวยเลยนะท้ายสวยเลย นี่ท้ายสวยเลยนะครับคันนี้นะไมล์ 34,000 เท่านั้นนะครับราคา จำหน่ายเท่ากันเลยทั้ง3คัน 549,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าซื้อสดราคานี้ไม่มีบวก VAT เพิ่ม นะครับเป็นไงดูผิวเขาสิ คันนี้เป็นว่าแทบไม่ต้องทำอะไรนะครับคุณลูกค้าเปลี่ยนกันชนใหม่ เนาะแล้วก็ลอกสติกเกอร์แล้วก็ขัดเงาให้ฉ่ำๆเนาะ แล้วก็ฟอกเบาะภายในนะครับเป็นว่าพร้อมใช้งานเลยนะ <coughs> นี่เป็นไงนะครับ โอเคนะครับมาดูในส่วนตัวยางกันบ้าง ไหนๆแล้วนะครับมาชมในส่วนตัวยางกันเลย ยางตัวนี้นะครับได้เป็นปี 2023 นะ สัปดาห์ที่ 25 นะครับดอกยางเต็มๆนะครับวิ่งอีกยาว นะวิ่งอีกยาวนะครับ ในส่วนของดีไซน์ด้านหน้านะครับ นี่โฉมหน้าหล่อนะครับเขาจะมาพร้อมกับไฟหน้าขนาดใหญ่เลยนะครับผมสวยงามมากๆนะครับดีไซน์ตัวกระจังหน้านะครับเขาจะเป็น กระจังหน้าสีดำ piano black นะครับล้อมรอบด้วย โครเมียมแบบหกเหลี่ยมนะครับทำให้รู้สึกว่ามันดุดันนะครับ ดุดันน่าเกรงขาม แล้วก็ผสมความหรูหราไปด้วยนิดนึงเนาะ มาพร้อมกับตัวรูรังผึ้งนะครับช่วยในการระบายอากาศ ระบายความร้อนนั่นเองนะครับ นะครับไฟตัดหมอกนะครับมีติดตั้งมาให้ นะถือว่าเป็นรถ ครอบครัวด้วยนะเป็นถือว่าเป็นรถครอบครัวเป็นรถใช้งานเป็นรถได้แบบทุกแบบเลยมันเป็นแบบอเนกประสงค์นะครับ นี่ จะขนของก็ได้จะนั่งก็ได้นะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับสำหรับรถกระบะ เครื่องไม่เล็กไม่ใหญ่ด้วยนะครับเป็นเครื่องดีเซล 2.4 ลิตรนะครับ มาพร้อมพละกำลังแรงม้านะครับ150แรงม้าเลย นะครับ นี่ โอเคเรามาชมในส่วนของ เดี๋ยวเบนพาชมในส่วนของโครงสร้างด้านนอกก่อนดีกว่าเนาะ โอเคเดี๋ยวผิดคอนเซปต์นะครับเดี๋ยวผิดคอนเซปต์ มาชมในส่วนของโครงสร้างด้านนอกกันนะครับตัวนี้นี่น็อตเดิมนะครับน็อตเดิมแท้ๆเลยนะนี่ไม่เคยแกะเลยนะคุณลูกค้า น็อตด้านในเดิมๆสวยๆหัวคมๆนะครับ นี่หัวคมๆนี่น็อตเดิมโรงงานเลย นะแผ่นเพจสวยงาม นะครับมอกแปะเรียบนะครับไม่มีรอยแกะนะครับ นี่ไฟเดิมโรงงานนะครับ AA นะครับปั๊ม L นะครับ ปั๊ม R นะครับนี่สวยงามชัดเจนจากโรงงานนะ นี่ ห้องเครื่องนะเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะแต่ว่าในส่วนของหัวน็อตต่างๆนะครับนี่ไม่มีสนิมเลยนะครับผมนะครับผมไม่ใช่รถน้ำเค็มแน่นอนนะครับคุณลูกค้านี่ นะครับหัวน็อตเดิมๆเลยนะครับแก้มสวยมาก นี่ เดิมนะครับ แจ่มมากนะครับโอเคด้านหน้าผ่านนะครับ มาดูกันในส่วนของ ตัวแก้มกันบ้างดีกว่านะครับแก้มนี่ สวยงามนะครับนี่ประตูฝั่งนี้นะ สวยปิ๊งเลยนี่นะครับผมสวยปิ๊งเลย ครับเรียกได้ว่าเดิมจริงๆนะสำหรับเจ้าคันนี้นะ ใครได้ไปนะครับ ใช้งานยาวๆเลยนะไมล์แค่ 30,000 เอง นะครับในส่วนตัวเบาะด้านในนะครับจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับตัวนี้นั่ง เวลาจอดตากแดดนะครับกลับมานั่งไม่ร้อนก้นนะในส่วนของตัวปีกเบาะต่างๆนะครับตัวนี้ไม่มีขาดไม่มีรอยแตกนะ เดินด้ายด้วยสีเทาๆนะครับผมก็สวยงามดีนะตัดกับสีดำได้ดีมาก นะครับเบาะเดิมแท้จากโรงงานนะครับผมเดี๋ยวทำการ ซัก ฟอกให้ก่อนนะครับรับรองว่าดำแน่นอนนะดำสวยแน่นอนพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับโอเค มาชมในส่วนของตัว ที่ปรับกระจกแล้วก็เซ็นทรัลล็อกนะอันนี้เป็นแบบไฟฟ้าหมดแล้วเรียบร้อยนะออโต้ด้านคนขับ นะครับผมโอเค เดี๋ยวขออนุญาตนั่งด้านในแล้วก็เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องเร่งเครื่องให้คุณลูกค้าได้ฟังกันนะครับแล้วก็ชมสำเนาเล่มนะ โอเค กุญแจก่อน กุญแจตัวนี้นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับจำนวน2ดอกนะ กุญแจรีโมท2ดอกนี่คุณลูกค้าดูนะ นี่กุญแจรีโมท2ดอกแล้วก็กุญแจยางอะไหล่นะครับคุณลูกค้าแล้วก็เป็นกุญแจอะไหล่อันหนึ่งนะ3ดอกรวมกันแล้ว นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง โอเค โหอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับช่วงนี้ต้องรักษาสุขภาพกันนะครับผมเองเป็นภูมิแพ้นะ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหนาวบ้างนะครับเดี๋ยวร้อนบ้างโอ้โหแบบปรับตัวไม่ทัน นะครับมันมีฟึดฟัดฟึดฟัดบ้างเล็กน้อยนะครับต้องขออภัยคุณลูกค้านะครับโอเค <coughs> เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 34,437 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับคันนี้นะ โหน้อยจัดนะครับน้อยจัดรถปี19รถประมาณกี่ปีอะ5ปีเนาะ5ปี6ปี นะครับตกปีละ 5,000 โลเองนะครับ 5-6,000 โลเองน้อยมากๆนะครับ นี่ของเรานะครับเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะครับเช็คประวัติได้นะครับคุณลูกค้ารถมือเดียวนะของบริษัทอาคเนย์แคปิตอล นะครับมาชมในส่วนของตัวพวงมาลัยกันนะครับพวงมาลัยตัวนี้นะจะเป็น multifunction ในด้านซ้ายนะครับควบคุมตัวเครื่องเสียงนะครับนี่ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับตัวนี้ไม่มีลอกเลยนะครับคุณลูกค้าสภาพพวงมาลัยดีมากโอ้ หนังแท้นะครับเนี่ย มาพร้อมกับแอร์แบ็กนะครับคู่หน้านะครับผม มาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้า แล้วก็ ภายในคอนโซลนะครับเขาเดินเป็นสีดำตัดกับสีเทานะครับก็ ให้ความรู้สึกแบบ นะหรูหรามีอะไรหน่อยนะครับคุณลูกค้าก็ สวยงามดีนะครับ หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอมาตรฐานของ Toyota นะครับก็จะมีในส่วนของ ที่เล่นแผ่น CD นะครับ USB แล้วก็ AUX นะครับก็เรียกได้ว่าก็ใช้งานครบครันนะครับ ใช้งานได้ครบครันนะแล้วก็แอร์เป็น manual นะครับแอร์ตัวนี้เย็นเลยนะครับคุณลูกค้านี่เย็นเร็วมากเย็นเจี๊ยบเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็ช่อง 12 โวลต์นะครับมีจำนวน 2 ช่องซ้ายขวานะคุณลูกค้าอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่หรอกนะครับ ออโต้นะครับนี่เกียร์ออโต้6 speed นะครับที่6 speed มาพร้อมกับ manual mode นะครับไว้ shift เวลาคุณลูกค้าขึ้นเขาลงเขานะ shift lock มีมาให้สำหรับจอดในห้างนะครับ Eco Mode Power Mode เอาไว้เร่งแซงแล้วก็ประหยัดน้ำมัน ที่วางแก้ว 2 ช่องตรงคอนโซลกลางนะครับ โอเคเลยนะสำหรับตัวนี้นะในส่วนของ แผงหลังคาดูแผงหลังคานะครับคุณลูกค้าแผงหลังคาสวยงามนะไม่ต้องทำความสะอาดเลยนะ เนาะ โอเคเลยอะนะครับในส่วนของตัวสำเนาเล่มนะครับตัวนี้เป็นรถปี 2019 นะครับนี่ผลิต 2019 นะแล้วก็จด 2019 นะครับผม 2019 หรือว่าอันนี้มันปี 2020 ลองไปคำนวณลบ543 ดูนะครับคุณลูกค้า 2020 นะ เป็นจด 2020 นะผลิตปี 2019 นะ ลบ543 2020 ครับผม นะ แล้วก็นี่เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ นี่150 แรงม้า 2,393 ซีซีลำดับที่ 1 นะครับเป็นอาคเนย์แคปิตอลลูกค้ามาต่อลำดับที่ 2 รถไม่หลายมือนะครับคุณลูกค้า มือเดียวนะ ภาษีนะในนามนิติบุคคลอยู่ที่ 8,944 บาทในนามบุคคลนะครับหารครึ่งนะครับ ในนามบุคคลลูกค้าซื้อใช้เองก็ตกประมาณ 4,500 นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับด้านข้างคนขับก็ไม่มีอะไรนะครับคุณลูกค้าสวยงามมาก นะครับนี่พร้อมใช้งานนะนี่ทำความสะอาดให้นะ ก็คุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับเบนแนะนำคุณลูกค้า ลองเข้ามาชมที่โกดังเทพารักษ์ได้นะคันนี้จอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์ทั้งหมด3คันเลยนะครับผมมาที่เดียวจบเลยนะ คุณลูกค้าได้ดูครบทุกคันเลย นะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนที่อยู่ทางไกลนะก็สามารถ add ไลน์เบนซ์เข้ามาพูดคุยได้นะเดี๋ยวเบนซ์ส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเร่งเครื่องฟังกันนิดนึงนะ โอ้ นะครับ นี่ นิ่งๆเลยนะครับคุณลูกค้า นิ่งๆเลย นุ่มมากนะครับ เนี่ยรอบนิ่งๆเลยนะครับเครื่องแน่นปักเลยนะอย่างกับรถใหม่เลยนะครับ คุณลูกค้าต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ Revo นะเพราะว่าเขาเป็นรถขนาดใหญ่นะครับตัวนี้อัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรนะขึ้นอยู่กับการขับขี่ของคุณลูกค้านะเกียร์ออโต้ก็ขับสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ ถือว่าทำได้ดีนะ ในไซส์ รถกระบะ4ประตูนะครับอัตราการสิ้นเปลืองประมาณนี้ถือว่าทำได้ดีนะ เป็นออโต้ด้วยนะครับ โอเคนะครับน่าใช้ไหมใครสนใจติดต่อมาที่เบนซ์ได้นะครับ เบอร์โทร 0943534242 นะ เดี๋ยวเบนซ์ช่วยดูแลให้นะครับผม ปกตินะครับเบนซ์ทำงาน ตลอดอยู่แล้วนะครับคุณลูกค้าก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ นี่ที่พักแขนนะครับตรงกลางก็แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับคุณลูกค้าสภาพค่อนข้างดีเลยนะเนี่ยคมๆเลย นะครับเป็นสันเลยนะนี่เห็นไหมเบาะนี่เป็นสันเลย สวยงามเลยนะนี่ โอเคครับน่าใช้มากๆเลย ไมล์แค่ 30,000 เองอะมีกระขอเกี่ยวนะครับนี่ เผื่อท่านไหนนะแบบเดินทางบ่อยนะครับต้องมีสูตรมีอะไรก็เกี่ยวได้ นะครับมีเสื้อผ้าหลายมีชุดคลุมอ่ะเนาะ ในส่วนของ ด้านหลังเบาะก็จะมีที่ เก็บเอกสารให้นะใครลูกค้าท่านไหนนะไม่ใช้ในส่วนของ ไม่ได้ใช้นั่งนะครับลูกค้าสามารถเพิ่มพื้นที่วางของภายในรถได้นะครับโดยการยกเบาะขึ้นได้ด้วยนะ นี่ก็จะมี ช่องเก็บแม่แรงนะครับช่องเก็บอุปกรณ์ต่างๆอยู่ด้านล่างก็ประมาณนี้นะคันนี้เป็นถือว่าเป็นคันตัวอย่างแล้วกันนะครับ โดยรวมสภาพโครงสร้างนะต้องบอกว่า perfect นะครับไม่ต่างอะไรจากรถป้ายแดงนะ คันนี้ป้ายแดงจำหน่ายอยู่ 930,000 กว่าบาทนะ ป้ายแดงจำหน่ายอยู่ 930,000 กว่าบาทก็คุณลูกค้าประหยัดไปประมาณ 400,000 บาทนะครับ กับเลขไมล์ 30,000 นะเบนว่าคุ้มนะครับ เบนว่าคุ้มนะ ตอนเบนซื้อนะครับเบน รถก็ประมาณ4 ปีเบนประหยัดไปแค่200,000เองอะ <laughs> แบบ พอๆกับ ซื้อ คือแบบแทบไม่ลดเลยอะนะครับลดน้อยมากเลยอะ ลด4 ปี 5 ปีนะ ลดไป 200,000 อันนี้ลดไป 400,000 เลยนะถือว่าคุ้มนะครับไมล์ 30,000 ด้วยโอเคนะครับอีกคันหนึ่งที่เบนซ์นำมาให้ชมนะครับก็เป็นเลขไมล์ 70,000 นะครับเลขไมล์ 70,000 กิโลนะครับคันนี้ต้องบอกว่า รถสวยเหมือนกันนะครับแต่สวยน้อยกว่าคันแรกนะครับ สวยน้อยกว่าคันแรกนะ นี่เดี๋ยวพาชมนะครับมาชมในส่วนของโครงสร้างกันเลย ไม่เดี๋ยววนรอบคันให้ทีนึงก่อนแล้วกันเนาะ นี่โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับ นี่นะครับ ทำความสะอาดลอกสติกเกอร์ เก็บตามใบเคลมนะครับ นี่ ก็ โดยรวมอ่ะก็ถือว่า perfect อยู่นะครับแต่ถือว่าสวยน้อยกว่าคันแรกนิดนึงแล้วกันเนาะแล้วก็เลขไมล์เยอะกว่า นะครับโอเคเรามาชมในส่วนของตัวน็อต ฝากระโปรงก่อนเนาะ นี่คุณลูกค้าเห็นอะไรไหม น็อตมีการถอดมานะครับผมนี่น็อตมีการถอดมานะ แต่ถือว่าไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับของรถมือสองนะถอดไม่ถอด ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะสำคัญว่ามันโครงสร้างมันเดิมหรือเปล่านะครับ นี่แก้ม สวยงามนะครับคุณลูกค้าแก้มสวยงามนะ ไฟเดิมนะครับ ไฟเดิมนะครับ ปั๊มโรงงานเดิมๆอยู่นะครับปั๊มโรงงานเดิมๆอยู่ ปั๊มโรงงานเดิมๆอยู่นะนี่ปั๊ม R นะไฟโรงงานนะคุณลูกค้านี่ไฟเดิมๆนะ นี่ นะครับ น็อตมีการถอดมานิดนึงนะครับอาจจะเนื่องจากว่า มีพวกหินกระเทาะนะครับในส่วนของฝากระโปรงนะครับจึงทำให้ต้องถอดออกมาทำสีนะ อันนี้ แต่โดยรวมนะครับส่วนอื่นๆนะครับไม่มีอะไรที่ถอดมานะถือว่า สำหรับเบนซ์ถือว่าผ่านอยู่นะ สำหรับเบนซ์ถือว่าผ่านอยู่ นะครับเพราะว่าฝากระโปรงเขาเป็นฝาเดิมอยู่นะครับนี่มีการติดสติกเกอร์อยู่นะไม่ได้มีการทำสีฝากระโปรงมาในส่วนของด้านในนะมีแต่การเคลียร์สีภายนอกเท่านั้นนะ มีการเคลียร์สี ก็ชัดเจนนะถอดมานะครับ เคลียร์สีภายนอกเฉยๆนะครับแต่โดยรวมถือว่ายังสวยอยู่แต่ถ้าเป็นไม่ได้นะเบนซ์แนะนำคันแรกนะครับ สวยกว่า นะครับราคาเท่ากันด้วยนะครับแถมยังได้ไมล์น้อยกว่าด้วย ถึงจะสวยเท่ากันแต่เลขไมล์น้อยกว่าก็เลือกคันแรกอยู่ดีเนาะ ครับ โอเคนะครับในส่วนของ ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้มีชนหนักไม่มีอะไรนะครับมีเคลียร์สีมานิดนึง ในส่วนของตัวเก้มต่างๆนะ ก็ยังถือว่าสวยงามอยู่นะ นี่ก็ยังถือว่าสวยงามอยู่ ก็คุณลูกค้าท่านไหนนะ สนใจก็มาก่อนได้เลือกก่อนนะครับ ไม่ได้เป็นการเร่งรัดคุณลูกค้านะแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับ มาก่อนก็ได้เลือกก่อนอยู่แล้วนะครับ นี่ นะครับ ตัวนี้ก็สวยอยู่นะครับสวยอยู่นะแต่ เท่าที่เป็นสัมผัสนะ <laughs> แต่ว่ามันเปิดไม่ได้นะครับคุณลูกค้าตัวเนี้ย อันเนี้ยมันเปิดไม่ได้เดี๋ยวต้องซ่อมนะครับตรงนี้เดี๋ยวแก้ไขให้นะถ้าคุณลูกค้า ท่านไหนดูคันนี้ไว้นะมันเปิดไม่ได้นะเบนพาดูตัวนี้ไม่ได้จริงๆนะครับแต่เท่าที่เบนดูจากขอบตัวนี้สวยอยู่นะ กระบะสวยอยู่ นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวพาดูภายในนิดนึงนะ นี่ภายในก็สวยเหมือนกันนะครับนี่ นะครับเบาะดีเลยนะครับ เหมาะมากๆนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่ ไม่ว่าจะเป็นในนามบุคคลก็ดีนะครับในนามบริษัทก็ดีนะครับซื้อหลายๆคันอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะที่เบนซ์นะครับ เขาจะมาเป็นล็อตๆหน้าตาเขาจะซ้ำๆกันนะเผื่อลูกค้าท่านไหนบางท่านนะครับอยากให้ซื้ออยากให้มันมาแบบ หน้าเหมือนกันนะครับเอาไว้ใช้งานในบริษัทนะครับที่เบนซ์ก็ตอบโจทย์ในส่วนนี้นะ เลขเขาก็จะเรียงๆกันด้วยนะครับคุณลูกค้านี่สเปคเหมือนกันนะครับทุกอย่างนะเบนซ์ไม่ลง detail อะไรแล้วนะครับ ในส่วนของ option หรืออะไรอย่างงี้นะครับเบนซ์พาดูเลขไมล์เลย นะเลขไมล์ก็จะอยู่ที่ 75,802 กิโลเมตรนะครับเครื่อง ลองเร่งเครื่องกันนิดนึงนะ smooth ไหม ในส่วนของเครื่องยนต์ก็ ไม่มีอะไรนะคุณลูกค้า แน่นเหมือนกันอ่ะ เป็นเหยียบแบบ soft ๆนะครับแน่นเหมือนกันครับคุณลูกค้า แน่นเหมือนกัน ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ นี่ เพิ่มเติมเบาะให้นิดหนึ่งประมาณนี้นะ คันแรกสวยกว่า <laughs> ครับ แต่ก็ ประมาณนี้นะครับโอเคลืมพาชมน็อตตัวนี้นะพาชมนิดหนึ่ง จะได้ครบๆไปนะครับนี่ เดิมนะคุณลูกค้า เดิมหมดนะนี่สวยงามไหม สวยเลยนะ นี่ ก็ สนใจก็ทักสอบถามเข้ามาได้นะครับคลิปก็เริ่มยาวแล้วนะก็โอเคเบนไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านไหน สนใจนะครับก็ ติดต่อเบนซ์มาได้เลย 0943534242 แอดไลน์มาพูดคุยกันก็ได้ นะครับก็ใครนะครับที่กำลังตามหารถยนต์มือสองสวยๆไว้ใช้งานนะครับก็ฝากช่องนี้ช่องเล็กๆไว้ ช่องหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเบนซ์ RDD นะครับในการลงคลิป ใหม่ๆนะครับ ก็จะ อัปเดตให้คุณลูกค้าได้ชมกันทุกวันนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ คลิปนี้เบนลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ